สวัสดีครับวันนี้ จะมาเล่นด่านมินิที่ชื่อว่ามินิเกมหันษานะใช่ไหม ตอนนี้มันกำลังเริ่มแล้วด่านต่อไปคือกิ้งลงมานะใช่ไหม แล้วก็มินิเกมหันษาก็จะมีมินิเกมหลายเกมนะใช่ไหมผมก็เล่นมานานแล้ว เล่นมานานก็เก่งนะใช่ไหมเล่นมานานจนเก่งอะ โอเคแล้วใช่ไหมโอ้มาแล้วเราต้องกิ้งลงมานะใช่ไหมก็จะเป็นเส้นชัยนะไปเส้นชัยนะ นี่เราก็ต้องลุ้นว่าเราจะโดนเพื่อนเบียด จนไม่ได้ลงไปเปล่านะใช่ไหม อันนี้โอเคเราก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว easy มากเลยด่านนี้ ด่านเหมาะมือใหม่มากเลยแค่กดเดินหน้าแล้วก็กดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ่านแล้ว นี่ตังผมมีพันเลยนะนี่ ผมต้องตังไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยอันนี้จริงๆเลยลองตังไว้ปีที่แล้วไม่ได้เล่นนาน นะก็จะมีแบบของผมก็จะเยอะหน่อยนะ เยอะมากเลยมีแมงมุมมีหนูมี ม้าหุ่นยนต์ มีนี่ไรความกลัวใช้ตังค์1,000นะผมจะไม่ได้ใช้ตังค์เท่าไหร่แต่น่าจะ1,000นะ นี่ข้อความ นี่1,000นะ ใช่ใช่ โคตรโหดเลยเก็บได้ไงไม่รู้ตอนนั้นเก็บไงไม่รู้1,000 บาทมันไร้ความกลัวนะ โอเค ด่านนี้คือเราต้องกดระเบิดให้มันไปอีกฝั่งนึงนะเราดูก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะอยู่ทีมไหน อ๋ออยู่ทีมฟ้าใช่ไหมแต่น้องผมอยู่ทีมแดง เออถึงเวลาแข่งกันดูสินะ เราต้องกดระเบิดไปนะ กดไปเถอะนะตอนนี้ทีมเราเสียเปรียบมากเราโดนโจมตีบ่อยกับทีมสีแดง ระเบิดได้ไหมนะ โอเคนะเพราะทีมมันไม่สามคีย์นะ กดโคตรช้าต้องให้เราช่วย ไม่เป็นไรเราก็แบบโหดอยู่ เราต้องดูด้านล่างด้วยไม่ให้มันโดนโอ้โหโอ้สามอันเลยจบแล้วจบไหมโดนสามอันอย่างนี้ไม่รอดแล้ว ให้เพื่อนเขาดูด้านล่างแต่เราดูข้างบน โอเคโอเค ตรงนี้คือแบบตรงนี้คือ ฝั่งด้านล่างน่าจะปกป้องได้เย่มากๆเพื่อนก็ปกป้องได้เย่จริงๆอ่ะเอ้ยมันกดขึ้นไม่ได้เหรอ ระเบิดเข้าไปแล้วหลายๆลูกเลย ไปเลยกู อีวิ่ง เห็นอ่ะโอ้โห45ต่อ31 73นะใช่ไหม โอ้โหมันต่างชั้นมากเลยโอ้โห นะ โอเครอมินิเกมต่อไปนะ นี่คือเหรียญแต้ม achievement นะที่ผมได้ นะก็จะเยอะมาก นะ ต่อไปด่านเลยเดี๋ยวกดออก ผาออลเว ออลเวง อะไรอย่างเงี้ยผาออลเวงนะใช่ไหม ก็จะเป็นหินมันก็จะสั่นสั่นแล้วก็ ขึ้นเขาเรียกมันโผล่มาแล้วก็กลับไปนะนี่คือมันจะเป็นพื้นที่ อย่างเงี้ยมันมีหลายด้าน ไหนสั่นแล้วก็อย่าไปยืนนะมันก็จะดึงกลับไป แต่ไหมมันจะมีสั่นด้านบนด้านล่างมันจะโผล่มาหรือไม่ก็กลับไปนะกูอยู่ตรงนี้ตรงนี้ แต่นี่ผมชนะแค่ครั้งเดียวนะมันเล่นยาก เพราะถ้าเกิดเล่นไม่ดีก็ตายใช่ไหม เราต้องมีสมาธิเยอะมาก นะท่านผู้ชม ป๊บ ป๊บป๊บป๊บมัน โคตรเยอะเลยเห็นไหมเหลือแค่3คนเหลือ4คน มันยากอย่างเงี้ยเหลือแค่4คนเอาตายไปแล้วหนึ่งนะ อู้ อุ้ยเกือบตกโอ้โหเกือบตกนะ ยากมากเอ้ย ลืมดู เมื่อแต่พูดกับ ผู้ชมนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า โดนบีบตายเหลือแต่ขาเหลือแต่ขา เอาเหลือ2คนเหรอ โอ้ เอายังไงเดินตกเองเหรอ นี่อันนี้เล่นมาเยอะ ดูออร่า คิดว่าเก่ง ฮะ นี่โอ้โห เฮ้ยเป็นเมืองซอมบี้แพร่ระบาดเชื้อไวรัส อีอะไรอย่างเงี้ยไวรัสจี อีเจอซอมบี้ได้ซอมบี้แพร่เจ็ด โอ้อยู่ข้างบนด้วยโอเค เขาว่าอยู่ข้างบนเนี่ยรอดนะแต่ว่าถ้าเกิดซอมบี้ปีนขึ้นมาก็ตายนะ ก็เลยต้องสูงว่าใครจะได้เป็นซอมบี้นะ เริ่มแล้วใช่ไหม เออ โอเคคนธรรมดา โอ้ตรงนี้สามารถปีนเสาไฟแล้วก็กระโดดไปนั่นได้เลยนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าซอมบี้มาตรงไหน ก็ซอมบี้ไม่น่ามาตรงเรานะถ้าเกิดมาตรงเราแล้วก็ตายหายแต่ตอนที่มันเกิดแหละ ซอมบี้มันยังไม่เรายังไม่เห็นซอมบี้นะ ซอมบี้ขึ้นตึกแล้วใช่ไหม ซอมบี้ตึกซอมบี้ The Walking Dead เฮ้ยคนยังไม่จ่ายเลยตรงนี้มีบันไดปะไม่มีโอเคแสดงว่าซอมบี้ขึ้นได้แก่ทางนั้น easy ดิก็แค่ดูว่าซอมบี้จะขึ้นทางนี้ไหม พอซอมบี้มาแล้วก็ปีนตรงนี้แล้วก็จุกเว้ยแต่ถ้าเกิดเราเอาหัวจุ่มตูซอมบี้แล้วก็ตาย ว้าวว่ะโอ้โหซอมบี้ทั้งเมือง <laughs> ซอมบี้ทั้งเมือง เฮ้ย เอ้ยเรารอดว่ะว้าว easy มากเลย ดูเหลือตั้งหนึ่งสอง สามสี่ห้าเอ้ย สี่คน สี่คนนะ นี่โอ้โหแบบว่าด่านนี้ยากอยู่นะแต่เดี๋ยวเล่นได้ชิวๆนี่ไหมหุ่นยนต์ตาเยเซอร์ จมูกโคตรใหญ่อุ้ย คัดแยกแร่ อาจจะมีระเบิดกับแร่นะเสียระเบิดก็ ลดแต้มเยอะ แล้วต้องขุดแร่อีกนะไม่เราจะโดนระเบิด ถ้าขุดระเบิดนะมันเราจะโดนระเบิดยิงแตก มาแหละ นี่เฮ้ย โอ้ดูว่าตัวเองมีสองคน ต้องมีสมาธิแล้วต้องขุดเร็วๆด้วยนะเพื่อที่ได้เต็มดีนะ อบระเบิดนะห้ามขุดนะโอ้โหระเบิดสองอัน ไม่ได้แพ้เพราะว่าระเบิดมันมาเยอะเกินนะไม่ได้ขุดสักที เพื่อนไปไหนกันหมดแหละ อ่า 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 อัพระเบิด แหละโอเค เออ โอ๊ยระเบิดอีกเกือบกดแล้ว โอ้ทางหลังโดนเลย โดนทีหงายท้องเลย ป๊บระเบิดเยอะ โอเค ว่าโอ้โหระเบิดอีก อัพระเบิดนะ อย่ากดเลยนะถ้าเกิดกดทีแบบกลิ้งแน่นอนนะใช่ไหม ระเบิดมันแรงยิง อบ อบ โอเค ได้25ก็ยังดีโอ้โหมันไป27โอ้โหแล้วก็ไป น้องผมมันไป29ว่ะ มันเสียเวลาตรงระเบิดเนี่ยครับถ้าเกิดระเบิดเยอะ เก่งแค่ไหนแต่ถ้าเกิดระเบิดเยอะก็ตายครับจะสุกนะว่าเราจะได้ระเบิดเยอะหรือได้ แร่เยอะถ้าเกิดเราได้ระเบิดเยอะแล้วก็ตายใช่ไหม นี่ สร้างสรรค์ อย่างสมบูรณ์แบบ นะใช่ไหม คือเราก็ต้องกดรูปภาพนะแล้วก็กดมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยแล้วก็ต้องกดตามที่มันให้รูปมา นำให้ซูมนะมันจะง่ายกว่า เนี่ยรูปก็อยู่ตรงนี้นะ <laughs> แล้วผมมันใส่เอฟเฟกต์ออร่าไปเลยทรมานโอเคนะใช่ไหม ลองทดสอบสี โอเคนะ มันก็จะเป็น สีอย่างนี้นะ อย่างนี้ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 จุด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 ปั๊บ ปั๊บ ปุ๊บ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 นะ ง่ายมากเลยแต่ผมอ่ะอัปเดตคนแรกด้วย easy มาก มาดูคนอื่นคนนี้ <laughs> เขายังไม่ได้รูปแรก มาดูน้องผมดีกว่าอุ้ยน้องผมโอ้โห เป็นไง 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 เอาชนะ โอ้ย มีคนชนะด้วยคนนี้เขามั่วอยู่ครับเขามั่วอยู่คนนี้เขาก็มั่ว เออคนนี้เขาโอ้เขามั่วนะครับมั่วทุกคนเลยโอเคคนนี้เขาไม่มั่วเขาตั้งใจขำ กดช้าๆไอ้ที่มั่วไป อ๋อไม่เคยชนะ อะไรอะ ดา แล้วก็แดดแดดยิ้ม ยิ้มต่ำนะใช่ไหม โอเคนะ โอ้โหแบบว่าผมเก่งเกินอะ ใช่ไหม โอเคด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วผมก็จะตัดคลิปจบแล้ว นะผมเดี๋ยวมันยาวเกินนะขี้เกียจตัดต่อนะมันตัดต่อนานนะ ที่ลำเอียงเออลำเลียง <laughs> ตู้เก็บสินค้าลำเอียงเฉย เขียนได้ใช่ไหมอันนี้เราก็แค่หลบ นะแล้วก็เอาหน้าจุ่มตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดมันมาตรงนี้แล้วให้เราไขไปทางอื่นนะ ง่ายไหมมันง่ายแต่ไม่ผมเล่นนะแหละถือรู้ทิกหมดแล้ว แต่เราผมเนี่ยไปแล้ว <laughs> ไม่ได้หันหน้า ใช่ไหม โอเค โอ้โห อันนี้เลยเราไม่สามารถกระโดดได้เลยเราต้องเดินไปแล้วบางทีเรามันก็จะเดินไม่ได้ โอเค อุ้ยหมุนเดินเห็นไหมมันก็ค่อยถอยหลังลง เพราะว่าแรงมันเยอะกว่า แต่คนนี้ตัวหอมนะเขาก็สามารถเจียเดินอย่างนี้ได้นะ โอเคไหม อุ้ย แรงมันเริ่มเยอะเริ่ม อุ้ยอ่านหน้าไม่ได้แล้วอ่านหน้าเลยคือตกเลย มันไม่ไหวแล้ว โอเค โอ้ยมันแบบอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะตกแล้วเนี่ย โอเคเหลืออีก4 วิง่ายไหม เออโอเคใช่เลย ไหนสิ เออมันโอเคดู11เหรอ เล่นตาหนึ่งก็ได้อีกตาหนึ่งแล้วกันนะใช่ไหม ใจดี ใช่ไหม นี่แบบว่าตาหนึ่ง ต่อไปโอ้โหค่อยๆกิ้งอันนี้แบบ ในมือถือเล่นยากมากไม่เคยชนะเลยนะคือว่าบังคับไม่ได้นะมันจะกิ้งไปไหนมันก็แบบว่ากิ้งไม่ได้มันเลยนะคือว่าเราบังคับไม่ได้จริงๆนะ กดตามหน้าจำไม่ได้เลยกดกระโดดก็ไม่ได้นะ เออ ไปทำไง อ๋อและ อ๋อ เออเอาทางนี้ เออมันไม่ไปอะมันไม่ไปอะ โอ้โห โอเค ยากมากเลย โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย